สวัสดีครับนักเรียนชั้นม สี่ ที่น่ารักทุกคนครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับเป็นคลิปวิดีโอนะครับเพื่อให้นักเรียนสามารถที่จะมาย้อนดูนะครับหรือศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับกฎหมายอาญาเช่นเช่นเดียวกันครับเป็นกฎหมายอาญาเกี่ยวกับ ความกระทำผิดนะครับเกี่ยวกับทรัพย์ในคดีอาญานะครับในตอนที่สองครับนะครับเราจะได้มาเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะครับว่าความผิดนะครับเกี่ยวกับทรัพย์ในคดีอาญาตอนที่สองเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรนะครับและมีอะไรเพิ่มเติมจากตอนที่หนึ่งกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจนะครับกันต่อในตอนที่สองนี้ได้ เลยนะครับ นะครับเราก็ยังอยู่ในเรื่องกฎหมายอาญานะครับกับครู biwgin นะครับกิตตพานุเทพอาทิตยชยายน ชยานนท์ครับโอ้พูดเร็วลิ้นมันพันกันนะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับ เรามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับผ่านทางไซต์ Google นะครับหรือ Google Site นะครับ .com นะครับ Social สี่สิบสอง ครู biwgin นะครับโดยจะมีรูปร่างหน้าตาของเพจของเว็บดังนี้นะครับดังที่นักเรียนเห็นหน้าจอนี้เลยนะครับเป็นเพจของสังคมม สี่ นะครับที่จริงอย่างที่ครูบอกไปตั้งแต่คลิปคลิปตอนที่หนึ่งใช่ไหมครับว่ามันเคยเป็นของ สี่ทับสองนะครับแต่คราวนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เราจะได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับทั้งสามห้องนะครับ สี่ทับหนึ่ง สี่ทับสอง และ สี่ทับสาม ครับนี้เราก็มาสู่กฎหมายอาญาครับความผิดเกี่ยวทรัพย์ในคดีอาญาตอนที่ สองครับ นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ประจำชั่วโมงครับเช่นเยอะเช่นเดียวกันครับนักเรียนสามารถอธิบายความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ในคดีอาญาได้ถูกต้องนะครับว่าทรัพย์ตัวนี้ความผิดการกระทำความผิดตัวนี้นะครับมันมีที่มามีที่ไปอย่างไรมีลักษณะอย่างไรเข้าข่ายการกระทำผิดเกี่ยวกับคดีอาญาในทรัพย์อย่างไรนะครับสามารถวิเคราะห์แยกแยะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ว่าลักษณะการกระทำผิดการกระทำแบบนี้นะครับเข้าข่ายความผิดทางอาญานะครับเกี่ยวกับทรัพย์หรือไม่ถ้าเข้าผิดแล้วมันมีความเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับวิเคราะห์แยกแยะนะครับจำแนกความผิดให้ได้นะครับท้ายครับนักเรียนก็จะได้ประโยชน์นะครับเกี่ยวกับความรู้นะครับกฎหมายที่ที่ที่ได้นำเสนอไปนะครับ อย่างที่ครูบอกนะครับความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ในคดีอาญานะแต่มันมีทั้งหมดสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดอย่างซึ่งในตอนที่หนึ่งนะครับเราได้เรียนเกี่ยวกับการลักทรัพย์ไปแล้วลักทรัพย์คือเอาไม่บอกใช่ไหมครับมาต่อครับวิ่งราวทรัพย์คือเอาซึ่งหน้านะครับชิงทรัพย์คือทำร้ายแล้วเอา นะครับกรรโชกทรัพย์คือขู่ จะเอานะครับแล้วก็อะไรครับที่เราได้เรียนไปแล้วคือรีดเอาทรัพย์นะครับไม่ให้เอาจะแฉนะครับอันนี้คือตอนที่หนึ่งทั้งหมดห้าหัวข้อซึ่งเราได้เรียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับ today's topic วันนี้นะครับก็จะเพิ่มเติมอีกหกหัวข้อนะครับเป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับความผิดนะครับความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ในคดีอาญานะครับตอนที่สองครับเกี่ยวกับปล้นทรัพย์ครับฉ้อโกงทรัพย์ครับยักยอกทรัพย์ครับรับของโจรครับและทำให้เสียทรัพย์ครับและก็สุดท้ายครับคือการบุกรุกครับทั้งหมดหกหัวข้อไปหกหัวข้อเลยครับ เรามาดูหัวข้อที่หนึ่งนะครับเกี่ยวกับการปล้น นะครับเกี่ยวกับการปล้นทรัพย์ครับนะครับเกี่ยวกับการปล้นทรัพย์เนาะนักเรียนจะได้เห็นว่าการปล้นทรัพย์นั้นมีลักษณะอย่างไรนะครับ เรามาดูครับการปล้นทรัพย์คือมีลักษณะเช่นเดียวกับการชิงทรัพย์ครับ ต่างกันเพียงว่ามีผู้ร่วมชิงทรัพย์ตั้งแต่สามคนขึ้นไปนักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่าชิงทรัพย์คืออะไร นะครับชิงทรัพย์คือมีการอะไรครับขู่นะครับขู่เข็นนะครับว่าจะเอาทรัพย์นะครับโดยบางทีอาจจะใช้อาวุธในการจี้บังคับใช่ไหมครับนี่คือชิงทรัพย์เช่นเดียวกันครับ แต่การปล้นทรัพย์นี้การปล้นทรัพย์นี้นะครับต้องมีผู้ร่วมกระทำผิดตั้งแต่สามคนขึ้นไปนะครับเขาเลยถึงเรียกว่าปล้นทรัพย์นะครับมีการอาจจะทำร้ายร่างกายกันด้วยมีการจี้ขู่เข็นนะครับตัวอย่างครับ นี่ครับไอ้หัวโจรขโมยสามคนขึ้นไปครับนะเขาเลยเรียกว่าปล้นทรัพย์เท่ากับสามคนร่วมกันเอา นะครับบางทีอาจจะไปปล้นทรัพย์อาจจะไม่ได้ทำร้ายร่างกายแต่พฤติการพฤติกรรมการกระทำแล้วมันเข้าข่ายกับการปล้นทรัพย์นะครับสามคนร่วมกันเอาก็เลยถูกดำเนินคดีฐานผิดปล้นทรัพย์นะครับหรือมีการทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บเสียหายหรือถึงแก่ชีวิตเนี่ยอัตราโทษมันก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับจากการปล้นทรัพย์ธรรมดาอันนี้คือการปล้นทรัพย์ครับสามคนร่วมกันเอาครับ ต่อมาครับฉ้อโกงทรัพย์ครับอันที่สองครับฉ้อโกงทรัพย์คือการเอาทรัพย์ของผู้อื่น นะครับโดยหลอกลวงให้เขาหลงเชื่อและส่งมอบทรัพย์สินให้ นะครับคือลิ้นเขาเรียกว่าลิ้นมหาเสน่ห์นะครับพูดจาหวาดล้อมนะครับให้คนหลงเชื่อนะแล้วก็มอบทรัพย์สินให้เช่นนักเรียนเป็นเซลล์ขายของนะขายเครื่องกรองน้ำที่ฮิตหน่อยนะขายเครื่องกรองน้ำไปขายตามบ้านนะส่วนใหญ่ก็จะไปโดนกับคนเฒ่าคนแก่คนชราใช่ไหมครับมันไปหวาดล้อมนะดีอย่างนี้นะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมันดีมากเครื่องกรองน้ำนี้ตัวผู้ใช้แล้วนักสุขภาพสุดยอดน้ำใสแจ๋วหวาดล้อมเรื่อยๆนะครับคือการหลอกลวงให้เขา หลงเชื่อสรรพคุณมันดีนะสุดท้ายเราก็เอาเงินเข้ามาเขาก็มอบเงินให้อันนี้คือการฉ้อโกงทรัพย์นะครับอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่อยากจะยกให้คือพวกแก๊งเลยครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับเชื่อผมเถอะรวยเชื่อผมเถอะรวยนะครับโทรศัพท์มากริ๊งคุณได้รับรางวัลนู้นรางวัลนี้แต่ต้องโอนเงินไปก่อนนะคุณถึงจะได้เงินเข้าบัญชีคุณมาเอาเลขบัญชีไปเอาเลขบัตรประชาชนไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือการฉ้อโกงทรัพย์ครับ นั่นก็คือหลอกแล้วเอา นะครับหลอกแล้วเอานะครับยกตัวอย่างคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชัดเจนนักเรียนอาจจะรู้จักใช่ไหมครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือใครเคยโดนมาแล้วนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับหลอกแล้วเอาเท่ากับฉ้อโกงทรัพย์ครับไปหัวข้อที่สามครับ หัวข้อที่สามคือยักยอกทรัพย์ครับนะครับวิดีโอก็อาจจะบังตัวอักษรนิดนึงนะครับมันก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับขออภัยไว้ด้วยเนาะนะครับก็ให้เข้าใจนะครับฟังครูพูดแล้วก็ยักยอกทรัพย์ตามนี้นะครับที่ขึ้นหน้าจอนะครับยักยอกทรัพย์คืออะไรครับนักเรียนคือการที่ผู้กระทำผิดครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยเบียดบังเอาทรัพย์นั้นไป นะเบียดบังเอาทรัพย์นั้นไปเช่นนักเรียนอาจจะทำธุรกิจกับเพื่อน นะทำธุรกิจกับเพื่อนธุรกิจอะไรร้านอาหารนะครับเป็นเจ้าของร่วมกับเพื่อนนะเป็นเจ้าของร่วมกับเพื่อนและคราวนี้ นักเรียนเห็น นะครับทำร้านอาหารใช่ไหมเงินมาได้มาได้มาได้มาเรื่อยๆและนักเรียนเนี่ยอยู่ฝ่ายการเงินอยู่ฝ่ายการเงินของร้านอาหารนี้นะครับและคราวนี้เพื่อนไว้วางใจให้เราฝ่ายการเงินและเรามีการเอาเงินเนี่ยออกไป นะครับออกไป ฉันต้องได้เยอะๆฉันต้องได้เยอะๆเพื่อนฉันต้องได้น้อยๆนะครับนี่เขาเรียกว่าการยักยอกทรัพย์นักเรียน นะครับหรือไม่นักเรียนไปทำงานบริษัทใช่ไหมครับหรือทำอะไรก็ก็ตาม นะครับแล้วเอาทรัพย์ของบริษัทไปโดยไม่บอกไม่กล่าวหรือ หยิบไปเฉยๆนะครับหรืออะไรเดียพูดง่ายโกงทรัพย์เข้ามานะครับก็เข้าข่ายการยอกยักยอกทรัพย์นะครับครูยกตัวอย่างเช่น เนี่ยเงินบริษัทใช่ไหมครับเงินบริษัทเอาเข้ากระเป๋าเลยอยู่ดีเอาเข้ากระเป๋าฝ่ายบัญชีฝ่ายการเงินเบิกเงินจากฝ่ายการเงินบริษัทมาแล้วก็ตามแหมบริษัทไม่รู้หรอกนะครับเอาจากเข้ากระเป๋าสักสมมติเบิกมาสองร้อยล้านเอาเข้ากระเป๋าสักยี่สิบบาท เบิกมาสองร้อยล้านนะ เอาเข้ากระเป๋ายี่สิบบาทนะครับนี่คือการยักยอกทรัพย์นักเรียนนะครับ พูดง่ายยักยอกทรัพย์คือการแอบเอา แอบเอา นะครับแอบเอาคือการยักยอกทรัพย์ครับเอาโดยไม่มีให้มีไม่มีใครรู้ไงอยู่ดีก็หยิบเข้ากระเป๋าเลยแอบแอบเอามองซ้ายมองขวาไม่มีคนแอบเอาใส่นะครับนี่คือยักยอกทรัพย์ครับคือการแอบเอาครับ ไปอันที่สี่ครับรับของโจร นะรับของโจรเป็นยังไงครับชื่อก็ตรงตัวอยู่แล้วเนาะนะครับคือการกระทำ ผิดนะครับช่วยซ่อนเร้นจำหน่ายพาไปเอาซื้อไว้รับจำนำหรือรับไว้โดยประการใดซึ่งทรัพย์ ที่ได้มานั้นนะครับมาโดยกระทำความผิดครับนะครับเช่นอะไรครับ นักเรียน เอ่อ นักเรียนหุ้นส่วนกับโจรใช่ไหมหุ้นส่วนกับโจรนะครับทำงานร่วมกันกับโจร และคราวนี้ไอ้คนนี้มาเสนอว่าบ้านหลังนี้นะมีทองเส้นเท่านี้ใช่ไหมมีทองเส้นเท่านี้นะ ฉันจะไปเอาทองนะแกเอาเงินมาให้ฉันนะครับร้านรับซื้อนะเอาทองมาแล้วฉันเอาเงินให้แกคราวนี้ไอ้โจรก็ไปสุดท้ายปุ๊บก็เอาทองนี้มาแลกกับเงินของเจ้าของร้านไปอันนี้คือช่วยอะไรครับช่วยซ่อนเร้นด้วยจำหน่ายด้วยพาไปเอารับซื้อรับจำนำไปด้วยนะครับหรือไม่นักเรียนก็อยู่บ้านธรรมดาอยู่แล้วไม่มีใครมายุ่งมีวันหนึ่งรู้แล้วว่าไอ้นี่ขโมยของมามามาจำหน่ายไอ้มาจำนำกับเรา นะครับเรารับจำนำรับซื้อไว้อันนี้ก็จะเจอข้อหาซ่อนเร้นเหมือนกันปิดบังอะไรเงี้ยนะครับทั้งทั้งที่รู้ว่าทรัพย์นั้นนะครับหรือของนั้นมาเนี่ยโดยผิดกฎหมายหรือกระทำความผิดหรือขโมยเข้ามาหรือปล้นเข้ามาหรืออะไรก็ตาม นะครับก็จะโดนข้อหารับของโจรนะครับแต่ถ้าสืบความไปแล้วว่าการกระทำผิดเนี้ยนะครับไม่ทราบว่าเป็นของใครเจ้าของร้านอู้ฉันไม่รู้เลยฉันไม่รู้จริงๆอยู่ดีมันก็มาขายให้ฉันฉันก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะก็รับซื้อ รับขายไป นะครับหรือทรัพย์ที่ได้มาผิดกฎหมายก็จะไม่มีความผิดครับพูดง่ายๆนะครับคือผู้ที่กระทำความผิดนะครับหรือเจ้าของร้านเนี่ยไม่ทราบว่ามันเป็นของใครเป็นของที่มันผิดกฎหมายมาก่อนหรือไม่แต่เราไม่รู้ไงนะครับก็จะถือว่าไม่มีความผิดนะครับอืมนะครับแต่ก็ต้องสืบนะครับสืบจนจนรู้ความนะครับว่าว่าเราบริสุทธิ์จริงนะครับตำรวจเขาทำงานเก่งนะครับนี่คือข้อหารับของโจรครับเรามาดูตัวอย่างครับ เนี่ยครับ ของล็อตนี้แหลมนะเฮียนะครับของล็อตนี้แหลมนะเฮียนะเอาสร้อยไปเอาเงินมานะครับเขาเรียกว่ารับของโจรนะครับทั้งๆที่รู้ว่าไอ้คนนี้เป็นขโมยนะไอ้คนนี้นะเป็นขโมยแต่ก็ยังรับซื้อนะครับเขาเรียกว่ารับของโจรครับนั่นก็คือเอาต่อจากคนอื่นนะครับรับของโจรเท่ากับเอาต่อจากคนอื่นครับ <laughs> อย่าเพิ่งง่วงอย่าเพิ่งหลับเออครับไปครับอันที่ห้าครับนั่นเองคือคือการทำให้เสียทรัพย์ครับทำให้เสียทรัพย์หมายความว่าไงครับลูกทำให้เสียทรัพย์คือการทำให้ผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของเนี่ยร่วมนั้นด้วยเสียหาย หมายความว่ายังไง หมายความว่าไงหมายความว่าทำให้เสียทรัพย์อย่างเดียวไม่ต้องการให้ถึงแก่ชีวิต ฮะทำให้ทรัพย์สินเสียหายเฉยๆ นะครับไม่ได้ตรงใจที่จะไปเอาขโมยหรือทำให้คนอื่น เอ่อให้คนอื่นถึงแก่บาดเจ็บหรือตายเช่นนักเรียนหมั่นไส้เพื่อนคนนึงมา นักเรียนหมั่นไส้ป้าข้างบ้าน <laughs> สมมติป้าข้างบ้านอู้นินทาเก่งมากอีป้าข้างบ้านรู้ดีกว่าตัวเราอีกนะครับป้าข้างบ้านหมั่นไส้คราวนี้เรานักเรียนรู้ว่าอีป้าไม่อยู่นะครับคุณป้าข้างบ้านไม่อยู่แล้วกันพูดเพราะหน่อยนะครับป้าข้างบ้านไม่อยู่แล้วเรียนแอบไปทุบทำลายข้าวของนู่นนี่นั่นทุบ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 มีอะไรเจอเตะทุบพังเสียหายหมดทั้งบ้านเลยเนี่ยนักเรียนจะโดนข้อหาทำให้เสียทรัพย์ครับ นะก็คือการกระทำของผู้อื่นให้มันเสียทรัพย์นะครับหรือเราอาจจะเป็นเจ้าของร่วมด้วยแล้วเราไปทำพังนะครับครูก็ยกตัวอย่างร้านอาหารนะครับเราเป็นเจ้าหุ้นส่วนด้วยเป็นเจ้าของร่วมด้วยแล้วเราไปหมั่นไส้หุ้นส่วนไปทำลายข้าวของไป ขโมยข้าวไปไปทำร้ายข้าวของนู่นนั่นเสียหายทั้งร้านโต๊ะเตอะอะไรต่างเงี้ยเราก็จะถูกข้อหาทำให้เสียทรัพย์ด้วยนะครับอันนี้คือทำให้เสียทรัพย์นะนี่ครูยกตัวอย่างนะครับฮ่าสะใจเว้ยนะครับทำให้เสียทรัพย์เท่ากับทำแต่ไม่เอา นะครับทำแต่ไม่เอาทรัพย์ฉันต้องการความสะใจเว้ยสะใจเว้ยสะใจเว้ยอย่างเดียวนะครับทำเพื่อความสะใจนะครับทรัพย์สินฉันไม่ต้องการฉันเอาสะใจอย่างเดียวทำให้เสียทรัพย์อย่างเดียวนะอย่างตัวอย่างมาปุ๊บเนี่ย ถอยรถชนนะครับถอยรถชนเลยหมั่นไส้ไอ้คนนี้นะครับขี่รถปาดหน้าฉันใช่ไหมฉันเลยถอยหลังชนเลยนะครับถอยหลังรถชนเลยเพื่อความสะใจนะครับนั่นก็เกิดโดยข้อหาทำให้เสียทรัพย์ครับทำแต่ ไม่เอาครับ มามาต่อครับอันสุดท้ายครับหัวข้อสุดท้ายคือการบุกรุกครับบุกรุกหมายความว่าความผิดที่ผู้กระทำผิดได้เข้าไปในเคหสถานผู้อื่นโดยไม่มีเหตุอันควรหรือมีเหตุอันควรแต่เจ้าของเขาไม่อนุญาต นะครับซึ่งจะเป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นอสังหาริมทรัพย์คืออะไรครับอสังหาริมทรัพย์คือทรัพย์ที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ นะทรัพย์ที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เช่นที่ดินบ้านเคหสถานต่างๆนะครับตึกรามบ้านช่องนะครับที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ยกเว้นบ้านน็อกดาวน์ ที่มันสามารถเอ่อถอดแล้วก็เคลื่อนที่ได้นะครับนั้นอสังหาริมทรัพย์คือทรัพย์ที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับเช่นนักเรียนไปบุกรุกที่ดินนะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับไป เข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับนักเรียนจะโดนข้อหาบุกรุกหรือ นักเรียนไปบ้านคนอื่น นะครับโดยที่เจ้าของเขาไม่อยู่บ้านเนี่ยนักเรียนเข้าไปโดยพละการนะครับซึ่งอาจจะไม่มีเหตุอันควรหรือไม่มีเหตุผลที่จะเข้าไปนะครับนักเรียนก็จะโดนข้อหาบุกรุกนะครับเข้าบ้านคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือเข้าที่ดินคนอื่นโดยไม่รับอนุญาตนะครับนี่ก็คือข้อหาบุกรุกนะครับ เหมือนกันครับโจรฮ่าเจ็บจะเข้าไปขโมยของถูกรั้วรั้วที่มันเป็นขวดน้ำแหลมอะทุบรั้วทุบใช่ไหมครับแต่ทิ่มแทงนะครับอ้าเจ็บนะครับบุกรุกคือเข้าไปจะเอาแหละนะครับมีเป้าหมายเพื่อจะเพื่อจะเข้าไปจะเอานะครับบุกรุกเข้าไปจะเอาถือบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะเข้าไปโดยไม่มีเจตนาที่จะไปเอาของใครแต่เราไม่ได้รับอนุญาต นะครับแต่เราไม่ได้รับอนุญาตเราก็โดนข้อหาบุกรุกได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ภาพที่ครูแสดงเห็นนี้คือโจรนะครับจะเข้าไปขโมยของแต่ถูกถูกถูกรั้วทิ่มซะก่อนนะครับก็จะโดนข้อหาบุกรุกเช่นเดียวกันครับเข้าไปเพื่อจะเอานะครับบุกรุกเท่ากับเข้าไปจะเอาครับอันนี้คือทั้งหมดหัวทั้งหกหัวข้อในวันนี้นะครับเกี่ยวกับ คดีเกี่ยวกับกฎหมายอาญานะครับความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ในคดีอาญาตอนที่สองครับเดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมกันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับถ้าขึ้นภาพอย่างนี้สามคนแบบนี้คืออะไรครับสามคนแบบนี้คือ บุก <laughs> คืออะไรครับสามคนแบบนี้คือปล้นทรัพย์ความหมายของปล้นทรัพย์คืออะไรครับสามคนร่วมกันเอา นะครับแต่ถ้าเป็นภาพนี้แหละครับแก๊งคอเซ็นเตอร์เชื่อผมเถอะด้วยนะครับคืออะไรครับคือ ฉ้อโกงทรัพย์หมายความว่าหลอกแล้วเอา นะครับไปดูอันที่สามครับเงินบริษัทก็เหมือนเงินเราไม่มีใครรู้หรอกเอาสักยี่สิบบาท <laughs> นะครับคืออะไรครับคืออะไรคืออะไรเอ่ยคือ ยักยอกทรัพย์ครับยักยอกทรัพย์หมายความว่าแอบเอา นะครับภาพนี้แหละครับโอ้ของรถนี้แหลมนะเฮียนะครับนั่นก็คือนะครับรับของโจร เอาต่อจากคนอื่นครับ โอเคครับห้าสะใจเว้ยสะใจทำเพื่อความสะใจฉันไม่ต้องการเงินทองของพวกแกหรอกฉันต้องการสะใจอย่างเดียวนั่นคืออะไรครับทำให้เสียทรัพย์นั่นก็คือทำแต่ไม่เอา เออสุดท้ายครับคือการบุก <laughs> เฉลยไปแล้วสุดท้ายครับเข้าไปโดยไม่ได้อนุญาตนะครับไม่ได้รับอนุญาตหรือเข้าไปโดยจะเอาทรัพย์ของคนอื่นโดยเจ้าของเขาไม่เต็มใจไม่ได้อนุญาตเลยนะครับเข้าไปโดยพละการเรียกว่าอะไรครับ บุกรุกนั่นก็คือเข้าไปจะเอานะครับไอ้ก็คือกฎหมายอาญานะครับความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ในคดีอาญาตอนที่สองครับโอเคนะครับถ้าเป็นเราได้มาเรียนกันตัวต่อตัวนะครับก็จะเป็นกิจกรรมกิจกรรมกิจกรรมกลุ่มนะครับหมายเลขเช่นเดียวกันกับตอนที่หนึ่งครับแต่จะเปลี่ยนเป็นกิจกรรม actor นะครับ actor actor นะครับ actor <laughs> สำเนียงอาจจะไม่ได้นะครับก็คือ มีกลุ่มนะครับให้นักเรียนแสดงบทบาทสมมุตินะครับการจำลองเหตุการณ์ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ในคดีอาญาตอนที่สองนี้นะครับแล้วให้เพื่อนกลุ่มอื่นทายว่าเป็นความผิดอะไรนะครับมีโทษอย่างไรโดยนักเรียนสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ครูนะครับในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือ อีบุ๊ก ในหัวข้อความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ในคดีอาญาได้นะครับนี่จะเป็นกิจกรรม actor นะครับที่นักเรียนแสดงบทบาทสมมุติกันขึ้นมานะครับ โอเคครับชวนคิดสะกิดใจไอ้ตัวนี้ละสำคัญนะครับชวนคิดสะกิดใจตัวนี้นะครับอยากจะบอกนักเรียนว่าให้นักเรียนเนี่ยคิดวิเคราะห์แล้วเอาไปตอบใต้คอมเมนต์นะครับในเพจม สี่ ที่ครูลงคลิปนี้ไว้นะครับเอาที่ครูลงคลิปนี้ไว้นะครับแล้วก็ไปตอบใต้คอมเมนต์แล้วครูจะไปดูว่าใครตอบถูกหรือตอบผิดนะครับคำถามชวนคิดสะกิดใจตัวนี้ก็คือว่าสมมุติว่า ผลมะม่วงจากข้างบ้านเนี่ยมันย้อยมันย้อยเข้ามาในที่ดินของนักเรียน นะครับแล้วนักเรียนไปเด็ดกิน จะมีความผิดหรือไม่ ฟังคำถามทีนะครับสมมติว่าผลมะม่วงจากข้างบ้าน จากป้าข้างบ้านก็ได้จากใครที่อยู่ข้างบ้านเราเนี่ยมันย้อยจากบ้านเขามาบ้านเรา นะครับมาในที่ดินของนักเรียนเนี่ยแล้วนักเรียนไปเด็ดกิน จะมีความผิดหรือไม่ เออนักเรียนไปตอบใต้คอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์โพสต์ม สี่ ที่ครูเอาคลิปนี้ลงเอาเว็บไซต์นี้ลงให้นะครับลงให้ในคาบครูนะลงนะครับและครูจะมาจะมาดูนะครับจะมากดรูปหัวใจให้ว่าใครตอบผิดตอบถูกนะครับอย่าลืมนะครับมีคะแนนให้นะครับมีคะแนนให้ในการเก็บคะแนนไปในตัวด้วยนะครับชวนคิดสะกิดใจให้แฮชแท็กไว้ด้วยนะครับแฮชแท็กไว้ด้วยแฮชแท็กชวนคิดสะกิดใจไว้ด้วยนะครับเป็นมีคำตอบนะครับ มีคำตอบแล้วก็แฮชแท็กจะอยู่หน้าข้อความหรือหลังข้อความก็ได้แฮชแท็กชวนคิดสะกิดใจนะครับไปตอบกันนะครับใต้โพสต์ที่ครูนี้ในเพจม สี่ นะครับ โอเคแล้วไปต่อครับอ่ะ <laughs> ชวนคิดสะกิดใจนะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบนะครับนักเรียนจะได้คำตอบอย่างแน่นอนนะครับเขาบอกว่า บอกว่าอะไรครับต้นไม้นะครับเมื่อลุกล้ำเขตแดนกรรมสิทธิ์ของเราเราสามารถสั่งให้เจ้าของตัด ไม้ให้ได้เราสั่งได้นะนะครับภายในระยะเวลาที่กำหนดครับถ้าเจ้าของไม่ยอมตัดเราสามารถดำเนินการตัดเองได้ครับ แต่ถ้าหากส่วนของรากนะครับรากไม้มานะมันลุกล้ำเข้ามาเราได้รับความเดือดร้อนเรามีสิทธิ์ตัดได้เลยอันนี้เรามีสิทธิ์ตัดได้เลยครับไม่ต้องบอกเจ้าของแต่ถ้าเมื่อต้นไม้มันลุกล้ำเข้ามาเนี่ยนะครับเราสามารถไปสั่งเขาได้สั่งเจ้าของตัดได้ภายในระยะเวลาสามวันห้าวันเจ็ดวันหนึ่งวันสองวันนะครับสั่งได้แต่ถ้าเจ้าของไม่ยอมตัดเนี่ยเราสามารถดำเนินการตัดเองได้ครับอ่ะในกรณีที่หนึ่งต่อไปกรณีที่สองครับถ้าหากดอกผลลูกอะไรเนี่ยมันยื่นเข้ามาแดนของเราอย่างที่คำถามมะม่วงที่ครูถามไปนะครับ มันยื่นเข้ามาในดินแดนกรรมสิทธิ์ของเรา ถ้ายังไม่ร่วงหรือหลักยังไม่ร่วงหรือหล่นถือเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของต้นไม้อยู่นะถ้าลูกไม้ถ้าลูกผลไม้นั้นถ้าดอกถ้าผลนั้นยังไม่ร่วงถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของต้นไม้นั้นอยู่ นะครับถ้าตัดหรือเก็บมาคือมีความผิดทางอาญาครับนะมีความผิดทางอาญาเราต้องขออนุญาตเจ้าของก่อนนะครับก่อนเด็ดเอามากินก่อนเด็ดเอาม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 าดำเนินการของเรานะครับจากนั้นเจ้าของต้นจากนั้นนะครับจากนั้น ถ้า ลูกมันผลมันดอกมันร่วงมาเองใส่ที่ดินของเราร่วงมาเองเราไม่มีความผิดครับสามารถเก็บกินได้ นะอันนี้คือชวนคิดสะกิดใจนะครับเป็นอะไรที่เราเป็นเราน่าจะได้ประโยชน์นะครับมันน่าจะเจอเหตุการณ์ในในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับก็ตามนี้เลยนะครับเป็นเก็บความรู้ชวนคิดสะกิดใจนะครับมาให้นักเรียนได้ทำกันเนาะโอเคครับ มาเรามาสรุปนะครับกฎหมายความผิดเกี่ยวกับทรัพย์คดีอาญาตอนที่สองกัน อีกหนึ่งสักหนึ่งรอบนะครับเพื่อความเข้าใจสามคนร่วมกันเอาคืออะไรครับสามคนร่วมกันเอาติ๊กตอกติ๊กตอกคือปล้นทรัพย์ เอาต่อจากคนอื่นแล้วครับคือ รับของโจร หลอกแล้วเอาคืออะไรครับ ฉ้อโกงทรัพย์ ทำแต่ไม่เอาคือ ทำให้เสียทรัพย์ครับแอบเอาคือ ยักยอกทรัพย์ครับสุดท้ายเข้าไปจะเอานั่นคือการ บุกรุกครับอันนี้ก็คือกฎหมายอาญานะครับความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ในคดีอาญาตอนที่สองครับปล้นทรัพย์สามคนร่วมกันเอาฉ้อโกงทรัพย์หลอกแล้วเอายักยอกทรัพย์แอบเอา รับของโจรเอาต่อจากคนอื่นครับทำให้เสียทรัพย์ทำแต่ไม่เอา บุกรุกเข้าไปจะเอาครับนี่คือความหมายสั้นๆที่นักเรียนสามารถเก็ตได้นะครับจำได้นะครับผมว่านักเรียนจะเข้าใจและเกิดองค์ความรู้วิเคราะห์แยกแยะเหตุการณ์และรวมทั้งนักเรียนได้ประโยชน์ในในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ในคดีอาญาตอนที่สองนี้นะครับท้ายนี้นะครับถ้าเกิดในเวลาปกตินะครับเราก็จะมีการให้ทำแบบฝึกหัดนะครับแต่ในนี้เราคงจะไม่ได้ทำเพราะนักเรียนไปตอบคำถามอย่าลืมนะครับตอบคำถามชวนคิดสะกิดใจนะครับในใต้โพสต์นะครับเพจม สี่ที่ครูเอาหน้าเว็บลงไว้ให้นะครับแล้วก็แฮชแท็กด้วยว่าชวนคิดสะกิดใจนะครับ สุดท้ายครับฝากคำคมนักกฎหมายไว้เช่นเช่นเช่นเคยนะครับคำคมที่ว่างานหลักคือท่องมาตรางานต่อมาคือคิดถึงเธอครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนชั้นม สี่ ทุกคนนะครับ thank you very much นะครับขอบคุณมากครับขอให้โชคดีในการรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็ขอโชคดีในการเรียนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับนักเรียนครับ